สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ พี่น้องครับ มื้อนี้อ่า คุณครูทศเทพ เอียรอด ใส่สุดเต็มยศนะครับ เป็นชุดของครูอ่า สอนมาหลายปีแล้วบ่ครับ
สอนมาหลายปีแล้วล่ะ
สอนมาหลายปีแล้วอ๋อสอนวิชาหยังหนอครับ
คณิตศาสตร์
โอ้คณิตศาสตร์ป้าทูพี่น้องครับลางคนอาจสิบ่รู้จักนะครับว่าอ่าทิศยักษ์หรือว่าอ่ายักษ์ชัยนี่เพิ่นเป็นครูครับ อ่าเป็นเป็นครูคือสอนมาโดนแล้ว บัดที่นี่มื้อนี้สิขายของบ่มื้อนี้
บ่ขาย
บ่ขายสิไปโรงเรียน
เรียน
อืมโอ้สิไปโรงเรียนอืมสอนอยู่นี่บ่ครับอยู่บ้านไอ้โรงเรียนนั่นมองเฮงๆเรียนอยู่นี่คือโรงเรียนใดสอนอยู่ไส
เรียนนี่ล่ะ
โอ้สอนอยู่หม่องสอนปอไหนสอนสอนสอนปอไหน
ฮะ ปสี่
สอนปอสี่โอ้สอนพี่น้องครับ สอนอยู่ห้องเรียนอ่าของเฮงๆเออยามยามไปโรงเรียนกะเฮงๆกะกะเอิ้นคุณครูแต่ว่ากลับมาบ้านเฮงๆกะเอิ้นพี่ยักษ์ไอ้ยักษ์อืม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 สอนคณิตศาสตร์โอ้ยากเลยเนาะคณิตศาสตร์เนาะหลานเนาะ
ครับ ยากแล้ว
เออ เอขันเว้าถึงว่าครูนี่ สมัยก่อนเด้อสิเว้าให้ฟัง สมัยก่อนนี่ ผู้ใดก็มาตะบาวครูเด้
อืมก็ว่าพูด
พวกที่มีลูกสาวน่ะ มีลูกสาวอยากให้ตั้งแต่ลูกสาวได้ได้ผู้บ่าวครูเด้ผู้บ่าวครูไปจีบสาวกับผู้บ่าวไทบ้านไปจีบสาวนี่ห้วยเขาเจ้าอยากต้อนรับตั้งแต่ผู้บ่าวครูนะมีเงินเดือนเงินดาวกินพวกผู้สาวเห็นกะเฮ้ยยิ้มใส่เด้ห้วยลางคนอยากได้ผัวคู่หลาย
อืม
เห็นคู่ยางมาเดาใส่แจฝาพุ่นแล้วบักลา <laughs> โอ้
เฮ้
<laughs> เงินเดือนก็หลายหมื่นอยู่เนาะ
เออเรื่องอย่างกับที่หา
สี่ห้าหมื่นพุ่นน่ะ
นี่ล่ะ
ปาดพี่น้องเอ้ยครับอืมนี่คืออ่าคุณครูทศเทพเอียรอดนะครับ สอนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์มันเป็นวิชาที่ยาก ตอนนี้ก็บ่ทันได้ถึงสองวง
อืม
จะน้อยก็สิออกไปจะไปสวยหลายไปโรงเรียนน่ะอย่าไปสายหลาย
ไปก็ซ้ำนี่ละ
<laughs> เออมื้อนี้ก็ให้พอยันขายของเอา
ไปของเรา
เออ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ขาดเรียนมาหลายมือเลยเด้
<laughs> แม่น
<laughs> ขาดเรียนไปหาจับอัน อันยังก็ไปหาจับไปแมงกอก
แมงกอก
<laughs> เอา
หาจับแมงกอก
<laughs> สอนคณิตศาสตร์ อืมไอ้คิดว่าเมียแท้ๆนี่ที่สิแต่งงานนำคิดว่าสิเอาคู่นำกันบ่หรือจังไดในความรู้สึกนะถามเนี่ยคือว่าสิเอาคิดว่าถ้าไปแต่งงานกับผู้หญิงหมายถึงว่าเอาเมียแท้ๆแหมบ่เมียเล่นๆนี่แหมเมียจริงๆเมียตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนนี่แหมคิดว่าอยากสิเอาเมียครูหรือเอาเมียอาชีพใดซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ให้ถามแหน่เอาเจ้าของเป็นครูแหม
ฮะ เนี่ยเจ๊ เอาเป็นคู่แต่เข้ามาได้ละ
บ่ธรรมดาอยากได้เมียอาชีพใด
โอเคเข้ามาละ
อาชีพครูหรือหมอหรือพยาบาลหรือหยังอยากได้เมียเฮ็ดงานแบบไหนเป็นหยัง
เป็นหมออะนะ <laughs>
เป็นหมอโอ้ <laughs> เดี๋ยวนี้มีเวลาถามดี
เมื่อมี
โอ้อันอันน้องบีนี่บ่แม่นมันบ่
บ่
<laughs> มันมีคนมักอยู่เนาะ
อืม
เออเออเอาเอามื้อนี้ถือโอกาสสัมภาษณ์ครูเพิ่นอ่ามี <laughs> ว่ายันมีหยังสิถามเพิ่นบ่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นี่มีหยังบ่
บ่บ่ได้รู้นำดอก
เออบ่ฮู้นำเออ
เรื่องเรียน แต่ว่าความเป็นห่วง
อืมเป็นห่วงหยัง
ย้านเด็กน้อยอนุบาลตีเพิ่น
ไม่เพิ่นสอนอยู่ป สี่
นั่นแหล้ว
สอนอยู่ป สี่ปแห่งๆเรียนเด้แต่ว่าคนละทับซื่อๆเด้
ก็นั่นแหล้ว
อ๋อย่านเล็กน้อยติ
เด็กน้อยอนุบาลน่ะมันดื้อเด้มันตีกัน
เออ
เช้ามันก็ตีเนาะ
โอ้สวัสดีอืมอืมอืมเป็นห่วงเป็นมีความเป็นห่วงเลยล่ะเด้อมีความเป็นห่วงอยู่อันย่านเด็กน้อยตีมันบ่กล้าตีเนาะ
อืม โอ้ย ไม่กล้าตีหรอก
เออลองเบิ่งเสร็จแล้วแม่นบ่
<laughs>
<laughs> เอาก็พี่น้องก็สิได้เห็นแล้วเนาะครับว่าอ่านี่คือครูทศอ่าเทพเอียรอดนะครับทศเทพเอียรอดสอนมาหลายปีแล้วเงินเดือนก็ สามสี่ หมื่นแล้วผู้ใดอยากได้เป็นลูกเขยก็โทรหาสายันได้เด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดอยากได้ไปเป็นลูกเขยอยากได้ลูกเขยครูวันเถอะโทรหาสายันได้อ่าเบอร์หยังเบอร์ของสายันล่ะบอกเบอร์เบอร์เพิ่นเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สองเจ็ดแปดสี่
สองเจ็ดแปดสี่
จื่อได้เนาะ
แม่นอยู่บ่ยันแม่นยุ่นบ่
จื่อได้คักแท้
เออเอานั่นล่ะพี่น้องโทรหาสายันเด้อครับเด้อโทรหาพ่อเพิ่นหาอยากได้ไปเป็นลูกเขยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีผู้สาวหมอพุ่นนะ <laughs> ไปแล้วละเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปที่นี่มันสิสายเด้อเขาสิว่าครูยังมาโรงเรียนสายเสียเขาสิว่าเด้อ
อืม
<laughs> เออ
กินข้าวก็เงินให้ไป
เลี้ยงก่อนกินข้าวก่อนอืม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 ผมว่าสรุปแล้วว่าท่านได้รับประทานข้าววันเถอะอืม
<laughs>